สวัสดีครับ ผมเอาสาระดีๆมาฝากอีกแล้วครับ กับสวนณัฐชาฟาร์ม@ศรีสะเกษ สวนภูเขาไฟ GI วันนี้ผมเอาสาระดีๆมาฝากแก้ปัญหาให้กับหลายๆท่าน แล้วก็สะดวกมากขึ้นในการดูแลรักษาทุเรียนนะครับ ในเรื่องปัจจัยทั้ง4 ที่ทำให้ทุเรียนกิ่งใหญ่ แม้ว่ายอดเขาจะพุ่งไม่สูงเรียวนะครับ ทุเรียน1 ปี 7 เดือนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูสัก3คู่นะครับ คือเขาก็เป็นเหมือนกันทั้งสวนนี่แหละครับ เดี๋ยวพาดูสัก3คู่ว่าเขาเป็นยังไง โอเค ปัจจัยที่1นะครับ ที่ทำให้ทุเรียนกิ่งใหญ่ แม้ว่ายอดจะพุ่งไม่เรียวนะครับ ก็คือ1แสงแดดครับ โดนแดดร้อยนะครับ ผมแนะนำปลูกทุเรียนให้โดนแดดร้อยนะครับ เพราะทุเรียนเป็นพืชร้อนชื้น คือเขาต้องการแสงแดดเยอะ แล้วก็ต้องการน้ำในปริมาณหนึ่งระดับหนึ่งนะครับ สองเลยที่จะทำให้กิ่งเขาใหญ่แม้ว่ายอดเขาจะเดินดี ก็คือน้ำครับ น้ำพอดีไม่มากไปหรือว่าไม่น้อยเกินไป ปริมาณพอดี ผมได้ทำคลิปอธิบายไปแล้วนะครับ เรื่องปริมาณน้ำแต่ว่าในหน้าแล้งเนี่ยผมจะเอาน้ำออกอีกนะครับ ลดปริมาณน้ำลงหน่อยนึง เพราะว่าช่วงที่เขาร้อนๆเขาจะคายน้ำเยอะ เดี๋ยวปลายใบเขาจะไหม้ การให้น้ำที่พอดีผมได้ทำคลิปไปแล้ว เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ที่ท้ายคลิปนี้นะครับ 3 การใส่ปุ๋ยที่พอเหมาะ ปริมาณปุ๋ยที่พอเหมาะ ต้นทุเรียนเขาไม่ได้ชอบปุ๋ยมากมายขนาดนั้นนะครับ ใส่แค่พอดี ใส่น้อยๆ ใส่บ่อยๆ ปริมาณที่เหมาะสม เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้อีกทีครับ 4 นะครับ การแต่งกิ่งครับ จะสังเกตว่า ผมได้เหลากิ่งที่อยู่บนกิ่งออกหมดเลยนะครับ ตั้งแต่อายุเขาได้6 เดือน กิ่งเขาจะโล่งทำให้แตกยอดดีแล้วก็ยอดใหญ่นะครับ แถมยังปลอดโรคด้วยนะครับ ถ้าเขาโดนแสงแดดเป็นประจำตัดได้เลยครับ ตัดทิ้งได้เลย คลิปเรื่องการแต่งกิ่งผมได้ทำไว้ให้แล้วผมจะแปะไว้ให้ที่ท้ายคลิปอีกทีนึงนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นของแถม จากปัจจัยทั้ง4ที่ผมให้ ก็คือดูแลเขา ให้เขาแข็งแรงอยู่เสมอ ไม่ให้รากเขาเน่านะครับ โดยหลีกเลี่ยงปัจจัยต่างๆ ที่ผมได้ทำคลิปไปแล้ว มันอธิบายยาวครับ ยาวพูดสั้นๆก็จะไม่เข้าใจ ก็จะมีคนเอ๊ะค้านอะไรผม ผมก็เลยอธิบายทั้งหมด เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ให้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ เป็นกำลังใจให้ผม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ผมจะนำสาระดีๆ มาฝาก เพื่อนๆ ยูทูบเบอร์ ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ